สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มาอัปเดตกันหน่อยสำหรับทางด้านของดาบพิฆาตอสูรนะก็หลังจากห่างหายประมาณสัก สี่ห้า วันนะเพราะว่าเราไปเล่นเกมใหม่มาเนาะอ่ะก็ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะปัจจุบันนะเล่นอยู่ทุกวันทุกวันเหมือนเดิมเป๊ะๆยังเติมเหมือนเดิมเป๊ะๆนั่นเองนะอ่ะก็ด้วยความที่ว่าไม่ได้อัปเดตมานานนะกิจกรรมมุซันตอนนี้หมดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มุซันผมเนี่ยณปัจจุบันนะคือสี่ดาวฟ้าแล้วก็มีหนึ่งตัวกับอีกเก้าสิบหกเศษ มีหนึ่งตัวกับอีกเก้าสิบหกเศษขาดอีกหนึ่งตัวกับอีกสี่เศษเราจะขึ้นหนึ่งดาวลุงได้อะประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงเผื่อใครยังไม่รู้ตัวละครมูซันนะมันจะเป็นตัวละครเอ่อ ยู อาร์ อย่างที่บอกไปเนาะก็เป็นตัวละครพิเศษที่เวลาเราอัพอาวุธเฉพาะอันนี้เลเวลสิบเลเวลสิบต้องใช้ตัวละครของมันถ้าจำไม่ผิดเลเวลยี่สิบใช้สองตัวสามสิบน่าจะใช้สาม สี่สิบก็น่าจะใช้สี่ด้วยกันนะเป็นตัวละครที่แดกตังค์เยอะชิบหายแต่ว่าถามว่าเก่งไหมก็บอกเลยโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเหมือนกันนะสำหรับตัวละครนี้นะอ่ะก็อย่างอย่างที่บอกไปว่ามันจบไปแล้วครับทางด้านของกิจกรรมเอ่อมูซันนะตัวตึงสองคนที่บอกไปที่หลายๆคนน่าจะรู้มีฟอร์กี้กับเอ่อไนไนท์สองคนเนี่ยเติมไปเฉพาะแค่กิจกรรมมูซันนะสิบสี่วันประมาณคนละ สองถึงสาม แสนได้ประมาณนั้นซึ่งแม่งเชื่อเฉือนกันอยู่สองคนน่ะถือว่าเป็นสุลต่านแบบอย่างแท้จริงนะเอาจริง หา <laughs> สองคนนั้นมันเติมแบบเยอะมากนะอันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะเติมไปแต้มพอกันเลยห้าแสนกว่าๆอันดับสามอ่ะแต้มแค่ประมาณสองแสนกว่าเองห่างกันเยอะมากนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสุลต่านเขาตบกันนะในกิจกรรมทางด้านของ Zenith Duel อันนี้ ก็วันเนี้ยมันได้เป็นชิงแชมป์ได้เป็นเอ่อแชมป์แล้วของซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สองแล้วกันนะอ่ะก็แชมป์ก็คือทางด้านของฟอร์กี้นั่นเองนะอ่ะ จะเป็นทางด้านของคุณฟอร์กี้นะสามารถชนะคุณไนไนท์ไปได้นะในซีซั่นนี้เนื่องจากว่าซีซั่นแรกเนี่ยคุณไนไนท์เป็นคนชนะไปเนาะผมจำไม่ได้ว่าซีซั่นแรกใครพลังเยอะกว่านะแต่ว่าซีซั่นนี้คุณฟอร์กี้ก็จบไปเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเองนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันอ่ะก็ เดี๋ยวเรามาดูพลังก่อนพลังกับตัวละครของแต่ละคนก่อนอ่ะพลังของคุณฟอร์กี้เนี่ยสามเอ่อสิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัวรวมกันอยู่ที่เจ็ดสิบแปดล้านนั่นเองนะถือว่าค่อนข้างเยอะมหาศาลแบบโคตรๆเลยนะอ่ะตัวละครตัวแรกเป็นทางด้านของเกโกะนะนี่ status อะไรประมาณนี้เอาจริงหลายคนสามารถมาดูได้เดี๋ยวนี้เราผมจะมาดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะไปเร็วๆเลยไป ถัดไปเป็นทางด้านของมิสริพลังเจ็ดล้านก็ถือว่าตึงแบบตึงโคตรๆเลยแหละมาถัดไปทางลิงูเจ็ดล้านสี่นะก็ถือว่ายังตึงอยู่แต่ว่ายังไม่สุดเท่าไหร่นะมา ทางด้านของมิสริไอเพมิสริอะไรนะคานาโออ่ะคานาโอนี่ก็ถือว่าตึงสุดเหมือนกันมาถัดไปเป็นทางด้านของมุยเจ็ดล้านสี่เอ่อโอมาโมริมังกรลุงสี่อันตึงแบบโคตรตึงไม่รู้จะตึงตึงไปไหนเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นทางด้านของคานาเอะคานาเอะก็นี่ประมาณนี้ถือว่าตึงอยู่พลังหกล้านสามอ่ะถัดไปเป็นทางด้านของซานิมิก็พลังหกล้านแปดนี่ตึงเปี้ยๆเลยมาถัดไปเป็นทางด้านของ support นะทันจูโร่พลังเจ็ดล้านสี่นะโคตรเยอะเป็นเอ่อโอมาโมริกระต่ายลุงสี่อันนี่ประมาณนี้ เป็น support ที่แบ่งพลังกันเยอะมากอ่ะเนสโกะพลังหกล้านเจ็ดนะถือว่าตึงเปี้ยเอ้าจริงผมว่าทันจูโร่พลังแม่งเยอะมากเลยเดี๋ยวนะ อันนี้หกแปด หกสามเจ็ดสี่เจ็ด โอ้ทันจูโร่พลังเท่ากับ เอ่อพลังเท่ากับมุยกับ ฮางเทงูเลยอ่ะเออแม่งพลังแบบเยอะมากมาต่อไปเป็นทางด้านของเกียวเมพลังหกล้านเก้ากว่านะถือว่าตึงตึงแหละเอาจริงแม่งตึงแบบโคตรๆอ่ะอ่ะถัดไปเป็นทางด้านของมูซันนะพลังเยอะสุดเลยใน ไอ ดี นะพลังอยู่ที่แปดล้านนะโคตรเวอร์ผมบอกกันเลยว่าเป็นตัวละครที่แบบแม่งเวอร์แบบเวอร์จัดๆแล้วเป็นแบบเขาเอาแบบสุดแบบสุดสุดๆเลยอ่ะอ่ะมูซันสี่ดาวลุงอาวุธ อี เอ็กซ์ สี่สิบเต็มเรียบร้อยทุกอย่างคือแทบจะเต็มหมดเหลืออ่ารูนานี้เม็ดนึงที่ยังไม่เต็มถือว่า skill สวยแต่ว่าเขายังไม่อัพน่าจะไปอัพอันอื่นก่อนอ่ะแล้วก็โอมาโมริอันนี้ก็ยังไม่ตึงเอาจริงก่อนหน้าเนี้ยเหมือนผมจะเห็นเขาใส่โอมาโมริเป็นโอมาโมริเอ่อไก่แต่วันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นเอ่อหมูแทนประมาณนี้ตึงเปี้ยๆเลยพลังแปดล้านนะอ่ะมาถัดไปเป็นทางด้านของ คุณไนท์ไนท์นะคุณไนท์ไนท์พลังอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านนะถือว่าเยอะ พอๆกันเลยอ่ะเอาจริงเจ็ดสิบหกล้านเอาจริงเนี่ยสองคู่เนี่ยเจอกันอ่ะผมว่าโอกาสชนะมันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเพราะพลังมันห่างกันแค่สองล้านอ่ะในระดับตัวละครประมาณเนี้ยสองล้านเนี่ยผมว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากหรอกขนาดผมเนี่ยพลังยี่สิบเอ็ดล้านผมยังแพ้คนพลังต่ำกว่ายี่สิบล้านเลยเอออันเนี้ยคือผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีผลนะเรื่องพลังนะเพราะตัวละครแต่ละคนเนี่ยคือสุดเหมือนกันทั้งคู่เลยอ่ะมาเริ่มกันตัวแรกพลังอากาศะสี่ล้านสามอันเนี้ยผมว่าพลังมันน่าจะบั๊กหรือเปล่าเพราะปกติแล้วมันไม่น่าจะพลังต่ำขนาดเนี้ยมันพลังน่าจะเยอะกว่านี้นะอืมมาถัดไปเป็นทางด้านของเอ่อมิสซิรี่พลังเจ็ดล้านสองนะอันนี้คือเยอะเยอะแบบเยอะมากน่าจะเยอะกว่ามิสซิรี่ของคุณฟอร์กี้อีกนะอันนี้คือสุดมากเดี๋ยวนี้จะให้ดูนะมิสซิรี่สุดเป็นยังไงนะโคตรตึงอ่ะผมบอกก่อนเลยว่าวันนี้ผมมาเปิดดูอ่าชิงแชมป์วันนี้คู่สุดท้ายที่เป็นมิสซิรี่เจอมิสซิรี่เนี่ยของคุณไนท์ไนท์เนี่ยมิสซิรี่แม่งแบบสุดแบบสุดโคตรๆมาถัดไปเป็นทางด้านของฮางเทงูพลังอยู่ที่เจ็ดล้านเจ็ดนะถือว่าเยอะของเอ่อเยอะกว่าคุณฟอร์กี้หน่อยนึงคุณฟอร์กี้น่าจะเจ็ดล้านสาม มาทางด้านของคานาโอะคานาโอะพลังอยู่ที่ห้าล้านเจ็ดนะอันนี้คือไม่ได้สุดนะเพราะว่าของเนี่ยแทบไม่ได้ทำเลยอืมประมาณนี้มา ถัดไปเป็นทางด้านของมุจิโร่นะน้องมุยของเราเองนะก็ถือว่าสุดเหมือนกันเจ็ดล้านหนึ่งโอมามุริยังเป็นมังกรสีอ่าฟ้าอยู่อืมเอาจริงแค่สีฟ้านี่ก็โหดแล้วแต่ละอันเนี่ยผมว่ามังกรฟ้าหนึ่งอันเนี่ยน่าจะมีราคาหลักหมื่นอืมต้องบอกว่าน่าจะเป็นหลักหมื่นขึ้นนะเพราะว่าฟ้าหนึ่งอันเนี่ยมันต้องเอาเป็นมังกรแดงสามอันเนาะมังกรแดงสามอันเนี่ยก็ราคาตึงพอสมควรอยู่นะอืมมาถัดไปเป็นทางด้านของคานาเอะนะคานาเอะก็ไม่ได้อัพนะนี่ประมาณนี้อ๋อผมว่าสาเหตุที่แพ้เพราะว่าเขาอัพตัวละครยังไม่ได้เต็มยังไม่ได้เต็มพอประมาณนี้อย่างคานาโอะเนี่ยคานาโอะก็ยังยังทำไม่ได้สุดอ่ะส่วนคานาเอะคานาเอะก็ยังทำไม่สุดดูดิของมีแค่เนี้ยแต่ว่าแปลกแปลกนะตรงที่ว่าของมีแค่เนี้ยแต่ว่าพลังห้าล้านเก้าเดี๋ยวจะดูของผมนะ <laughs> ของมันมีแค่นั้นนะพลังห้าล้านเก้าของผมเนี่ยพลังแบบ เนี่ยเอาฮาริงูนะฮาริงูผมเนี่ย ใส่แบบค่อนข้างสุดพอสมควรแล้วที่ผมทำได้ละพลังไม่อยู่แค่สี่ล้านเจ็ด <laughs> แล้วก็มุยเนี่ยสี่ล้านสี่อันนี้คือถือว่าอัดสุดเหมือนกันนะแต่ว่ายังแค่สี่ล้านสี่เอออันเนี้ยเหมือนแบบแทบจะเป็นตัวละครที่แบบว่า เอ่อสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผลอๆแม่งไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอะแต่ว่าแบบพลังมันเวอร์แบบเวอร์โคตรๆเลยนะเนี่ยอย่างที่บอกไปแหละว่าไส้ในตัวละครไส้ใน ไอ ดี เนี่ยมันค่อนข้างมีผลพอสมควรนะอ่ะประมาณนี้นะถัดไปเป็นทางด้านของอ่าซานิมิอ่ะซานิมิก็ประมาณนี้ยังไม่ถือว่าสุดมากแล้วกันนะมาถัดไปเป็นทางด้านของทันจูโร่ทันจูโร่พลังเจ็ดล้านหกนะถือว่าเยอะมากๆอืมเยอะแบบเยอะเลยแหละของถือว่าแบบตึงแบบโคตรๆอ่ะเออมาถัดไปเป็นทางด้านของนิสโกะพลังหกล้านแปดก็ถือว่าตึงพอสมควรเหมือนกันมาถัดไปเป็นทางด้านของเกียวมีพลังหกล้านแปดนะก็ตึงเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้สุดอืมอย่างนั้นแหละมาถัดไปเป็นทางด้านของ มุซันมุซันก็ยังถือว่าเอ่อน้อยกว่าคุณฟอร์กี้หน่อยนึงน้อยกว่าประมาณ แสนหนึ่งเออหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นของคุณฟอร์กี้ประมาณแปดล้านเนาะนี่เจ็ดล้านอ่าเจ็ด เจ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นเออห่างกันประมาณแสนหนึ่งอ่ะประมาณนี้แล้วก็ยังไม่สุดเอาจริงผมว่าถ้าเขาอัพ rune กับเอ้ย rune น่าจะพอๆกันปะ rune อ๋อ rune คุณไนท์ไนท์น่าจะน้อยกว่าคุณฟอร์กี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ขั้นประมาณนั้นผมจำไม่ได้ว่าของคุณฟอร์กี้มันเป็นเอ่อ rune ที่เป็นสีฟ้าขั้นหนึ่งหรือขั้นสองนะแต่นี่เป็น rune แดงอยู่แล้วก็ อันนี้ยังเป็น skill ขั้นสามอยู่แล้วก็โอมามุริยังเป็นมังกรสีฟ้าอยู่ถ้าอัพทุกอย่างเนี่ยเท่ากับคุณฟอร์กี้เนี่ยผมว่าน่าจะพลังใกล้เคียงกันหรือไม่ก็อาจจะพลังเยอะกว่าประมาณนี้โดยสรุปนะผมว่าสองคนเนี่ยคุณฟอร์กี้เนี่ยเติมเยอะกว่าแล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยมันจะสุดแทบจะสุดทุกตัวเลยแต่ว่าบางตัวเนี่ยพลังอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เยอะแบบโดดๆมันจะเหมือนแบบเฉลี่ยเฉลี่ยทุกๆตัวให้มันมี base พอๆกันประมาณหกถึงเจ็ดล้านประมาณนั้นแต่ว่าของคุณอ่าของคุณไนท์ไนท์เนี่ยเหมือนจะทำสุดเป็นแบบหลายๆตัวเหมือนทำสุดแบบเป็นตัวตัวละครหลักๆประมาณนั้นอ่ะเขาก็จะทำสุดๆส่วนพวกตัวละครทีมสองทีมสามเขาก็อาจจะยังไม่ได้ทำสุดอะไรมากประมาณนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูการทำอ่าทางด้านของคู่ชิงนะก็เนี่ยอย่างที่เห็นไปทีมแรกคุณฟอร์กี้ชนะทีมสองคุณฟอร์กี้ชนะทีมสามทางด้านของคุณไนท์ไนท์ชนะเดี๋ยวจะให้ดูทีมสามนะว่าอ่ามิสซิรี่ของคุณไนท์ไนท์เนี่ยแม่งสุดแบบสุดมากผมบอกเลยว่าสุดมากๆมาเดี๋ยวเรามาไล่ดูตั้งแต่ทีมแรกก่อนแล้วกันนะมา เริ่มจากทีมแรก โอเคอย่างที่บอกไปว่าอ่าคุณฟอร์กี้ใช้เป็นทางด้านของมุซันมุยแล้วก็เกโกะเนาะส่วนคุณไนท์ไนท์ก็เป็นมุซันมุยแล้วก็หางเทงูอืมประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู damage ของมุยรอบเมื่อกี้ก่อนว่ามันแรงขนาดไหนนะมา มาเทิร์นต่อไปคุณไนท์ไนท์มา ปาดเข้าไปสามสิบสามล้าน โอ้โหโคตรแรงเอาจริงจังหวะเมื่อกี้ถ้ามันติดเป็นทางด้านของ combo อะแล้วปาดอีกรอบนึงอะผมว่าน่าจะตายไปสองตัวเลยเนี่ย เออเฮ้ยอันนี้เมื่อกี้แบบมันแรงแบบแรงเวอร์มากนะสามสิบสามล้านแล้วแบบเป็นแค่ turn แรกเองนะ turn แรกเองเมื่อกี้น่าจะยังไม่ได้ใช้เกรดม่วงด้วยซ้ำนะ ใช่ไหมเมื่อกี้น่าจะยังไม่ได้ใช้เกรดม่วงนะแรงแบบแรงเถื่อนมากอะ ของแม่งแบบสุดมากอะ สุดแบบสุดเกินไปอะ <laughs> สุดเกินไป โอเคฮิวมาเลือดเต็มหลอดทั้งคู่ แต่ของคุณเอ่อฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาถ้าผมถ้าเดี๋ยวถ้าเรียกชื่อผิดนะขออภัยด้วยฝั่งทางขวาเนี่ยก็คือเอ่อโดน stun ไปสองตัวนะถือว่าเสียเปรียบอยู่ โอเคมา ตีไปตีเข้าไป ล้างซีซีล้างซีซี โอเค ปาดไปคืนยี่สิบสองล้านติด stun ด้วยสวยละ มาฟูมิเลนเบิร์ดตูมกับอ่ากวางฮิว มิสซิ่งโอ้ฮิวเมื่อกี้ฮิวสี่ล้านเลยปะน่าจะน่าจะสี่ล้านน่าแรงอยู่ ฝั่งผมว่าฝั่งซ้ายเนี่ย stun แบบติดค่อนข้างถี่มากฝั่งขวานี่โดน stun แบบรัวๆเลย โอ้มามุซานันตีแบบ skin เอ้ยสวยอยู่นะ ไม่ได้เห็นแบบนานพอสมควรแล้วเพราะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะอ่ะตีปกติไป หายงูแทงเข้าไปโอ้โห สามสิบสามล้าน มึงแทงจริงปะเนี่ยไอ้แค่ damage แม่งแบบเวอร์มากสามสิบสามล้านอ่ะ อันนี้ขนาดมีแค่สามตัวนะ สามตัวโดนสามสิบสามล้านเท่ากับว่าโดนตัวละสิบเอ็ดล้าน แรงแรงแบบแรงเวอร์จัด อ่ะ turn หก ผมว่าฝั่งขวาเนี่ยโดน stun แบบถี่เกินอ่ะถ้าไม่โดน stun อ่ะผมว่าฝั่งขวามีโอกาสชนะแบบสูงมากนะ เอาจริงทีมเนี่ยฝั่งขวาเอ่อผมว่าโอกาสชนะค่อนข้างสูงกว่าแต่ว่าโดน stun แบบถี่มากนะมันเลยเอ่อ เสียเปรียบอืมแล้วเมื่อกี้มูซันฝั่งขวาตีไปยี่สิบล้านนะฝั่งซ้ายแปดล้าน เมื่อกี้ฝั่งขวายี่สิบล้านดูไม่น่าจะผิดนะ โอ้แรงแบบแรงกันเวอร์มากเนี่ยไอ้เหี้ยตีสามสิบห้าล้านบ้าไปแล้ว อ่ะตัดเลือด โอเค damage ไป damage เบานะแต่ว่าตัดเลือดเน้นตัดเลือด ตัดเลือดกับทำซีซีอ่ะผมว่าเกียโกะนี่ก็ซีซีนะซีซีติดถี่อยู่นะ และเอ่อมุยฝั่งขวา speed น้อยกว่าเกียโกะด้วย โอ้หายเลยทางในงูหนึ่ง อ่ะ skill skill ไปก่อน อ๋อหายไปคนละหนึ่งชีวิตแล้วนี่หว่าฝั่งซ้ายมุยน่าจะตายไปรอบหนึ่งเนาะฝั่งขวาอ่าฮางงูตายไปรอบหนึ่ง โอเคตีมา ลบ buff ลบ buff ใช่ไหมของมูซันน่าจะเป็นตีตัวพลังโจมตีเยอะสุดแล้วก็ลบ buff เนาะอ่านี่ยี่สิบล้านหายไปเลย หายแล้วติดตันด้วยเออแปลว่าฝั่งซ้ายของคุณเอ่อของคุณฟอร์กี้ถูกละแปลว่าอันเนี้ยผมว่าทีมเอ่อ เอ้ยฝั่งเมื่อกี้มันฝั่งไหนนะทางนี้อ่ะถูกละฝั่งซ้ายอ่ะของคุณฟอร์กี้ฝั่งขวาของคุณไนไนท์ใช่ไหมผมว่าทีมเนี้ยตอนจังหวะแรกสุดเลยนะถ้ามุยของคุณไนไนท์เนี่ย skill ติด combo นะผมว่าคุณไนไนท์ชนะเพราะอย่างเมื่อกี้ตอนที่อย่างรอบเอ่อรอบแรกสุดนะมุยมันใช้ skill ย่อยสามสิบสามล้านฝั่งขวาเนี่ยเอ่อฝั่งไม่ใช่ฝั่งขวาของเอ่อฝั่งขวาของคุณไนไนท์ใช่ไหมคุณไนไนท์เนี่ย skill มุยเนี่ยสายสามล้านใส่คุณฟอร์กี้ของคุณฟอร์กี้เนี่ยมูซันกับอ่ามุยเนี่ยเกือบตายเลยนะแต่ว่าเสียตรงที่ว่ามันไม่ติด combo ถ้าติด combo นะผมว่าคุณไนไนท์น่าจะชนะใน fight นี้แล้วก็น่าจะเป็นแชมป์ไปเลยนะเนี้ยเอออันนี้ถือว่ามุยถือว่ามุยทรยศหักหลัง รับสินบนปะเนี่ย <laughs> มุยคุณ มุยคุณไหนไหนรับสินบนปะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดู damage ก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ดู damage อ่ะ คุณเอ่อของคุณฟอร์กี้ มูซันทำ damage ไปสามสิบห้าล้าน heal เก้าสิบสองโดน damage ไปห้าสิบเอ็ดคุณเอ่อไม่ใช่คุณมุยทำ damage ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน heal สามสิบสี่ล้านโดน damage ไปแปดสิบเก้าล้านเกโกะเอ่อสิบตีสิบเจ็ดล้าน heal ห้าสิบเอ็ดแล้วก็รับ damage ไปสี่สิบเจ็ด สองส่วนของคุณไนท์ไนท์เนี่ยฮางเลงูทำ damage ไปหนึ่งร้อยหนึ่งล้าน heal สี่สิบแปดล้านรับ damage ไปเก้าสิบเจ็ดล้านมุยสี่สิบเอ็ดล้านยี่สิบแปดล้านแปดสิบเอ็ดล้านแล้วก็มูซันสามเจ็ดร้อยยี่สิบหกสิบสองเออแรงแบบแรงเวอร์มากแต่ละตัวมาเดี๋ยวเรามาดูทีมที่สองกัน ทางด้านของเอ่อฮางเนงูเอ่อฝั่งของคุณฟอร์กี้ฝั่งคุณฟอร์กี้มีทางด้านของฮางเนงูทันจูโร่แล้วก็คานาโอะส่วนทางด้านของคุณไนไนท์มีทางด้านของเกียวเมอากาสะแล้วก็ทันจูโร่นั่นเองนะอ่ะ ก็มี tank เอ่อ tank หนึ่ง sup หนึ่ง damage หนึ่งเหมือนกันทั้งสองฝั่งแต่ว่าเอาจริงถ้าคุณ ไนไนท์เนี่ยเอาอากาสะออกแล้วเล่นตัวอื่นอาจจะดีกว่าแต่ว่าเขาน่าจะเชื่อมั่นในอากาสะเขาอยู่พอสมควรนะเพราะว่าเอ่ออย่างรอบที่แล้วเนี่ยมันต่อยทีเดียวตายได้แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวละครมันเป็นตัวละครเก่าเนาะมัน เอ่อพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะยังแบบไม่ได้สุดเหมือนตัวละครใหม่แบบ เอส พี อะไรพวกเนี้ยที่แบบ skill เวอร์เวอร์เทคยาวๆอะไรอย่างนั้นน่ะเออ นะ ตีไปยี่สิบห้าล้านเบิ้ลอีกทีนึง แปดล้านอืม ไหวชิวไหวชิว มาฮางในงู โป่งเข้าไปดอกแรกอยู่สี่ล้านเบาๆ มาทันจูโร่ เอ่ออันนี้คุณไนไนท์เอ้ยคุณไนไนท์ speed น้อยกว่าคุณฟอร์กี้ทุกตัวนะ คุณฟอร์กี้ speed เร็วกว่าสามตัวเลยคุณไนไนท์ speed ช้ากว่าสามตัวเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่แพ้เหมือนกันอะ มา โอ้เข้าไป เกียวเม ทุบเข้าไปเดี๋ยวอากาศะตอนสิบ stack เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะต่อยสักกี่สิบล้านนะ ปั๊บปั๊บมากิเลน กะอันนี้อะไรชื่ออะไรนะแบ็คโทโทใช่ไหมน่าเป็นแบ็คโทโทหรืออะไรเป็นเต่าดำอ่ะห้าล้านกว่าตีไปอีกทีนึง แล้วก็ฮางเนงูสองล้านกว่าเอออันนี้เสียเปรียบตรงที่ว่าฮางเนงูมันมีลด damage ด้วยนะ ฮางเนงูมีลด damage ฝั่งขวาแต่ว่าจริงๆอากาสะไม่ได้ไม่ได้รับ damage อยู่แล้วเอ้ยไม่ได้รับผลอยู่แล้วอากาสะมันต้าน debuff อะ โอเคกวางฮิวมา สี่ล้านเจ็ดก็ถือว่าแรงอยู่นะฮิว โอเคกิเลนเพราะผมจำไม่ได้ว่ามันได้เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มขึ้นด้วยนะจำได้แค่ว่ามันฮิวแล้วก็น่าจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นด้วยประมาณนั้น เออแล้วแต่ละฝั่งเนี่ยสัตว์เลี้ยงแดงทุกฝั่งเลยนะ สัตว์เลี้ยงแดงสี่ตัวทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าไม่แน่ใจเลเวลสัตว์เลี้ยงนะว่าเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงไม่ได้เหมือนกันนะ มันมีแค่ เอ่อ มังกรกับเวอร์มิเลียน อ๋อ มังกรเวอร์มิเลียนกิเลนที่เหมือนกัน แต่ว่าของคุณ Forky จะเป็นทางด้านของกวางฮิว แล้วก็คุณไนท์ไนท์จะเป็นทางด้านของเต่าดำ เต่าดำไม่แน่ใจว่าฮิวได้หรือเปล่านะ มาตีไปก่อน เอ่อ เทอร์น่า โอเค เทอร์น่าเป็น turn ulti อาคาสะ โอ้ อากากิโอเมตายไปเลยเว้ย อากาสะสิบ stack แล้วนะ แต่ว่าเหมือนของคุณ Forky จะยังชิลอยู่นะ ผมว่าต้องวัดที่อากาสะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันแพ้ไปแล้วเนาะ เราไม่ได้แบบมาให้ดูแบบเป็น real time ตอนเขาสู้กัน ก็น่าจะรู้ผลไปอยู่แล้วแหละ มา แต่ว่าเดี๋ยวมาดูอากาสะกันว่าจะต่อยกี่สิบล้าน สิบ stack ตึงๆตรงนี้ มาทางริงู ulti มา สิบสองล้านเบาๆ มาอากาสะ โอ้โหไม่เข้าเลย ยี่ ยี่สิบสี่ล้านแต่ว่าไม่เข้าเลยนะ เบาหวิวเลยอะ อีกฝั่งหนึ่งโล่น่าจะหนาแบบหนา หนาแบบหนาจัดเลยอะ โล่ขาวยังไม่หายเลยอะ มาเจอตัวที่แบบว่าสร้างโล่หนาๆนะ ไม่เข้าเลย อ่า กิเลน สัตว์เลี้ยงทุกตัว สัตว์ อ่า สัตว์เลี้ยงแดงทุกตัวมันจะมีการสร้าง damage แล้วก็การเพิ่ม buff หรือ debuff ประมาณนั้นนะ ถ้าผมจำผิดมันจะมีสองเอฟเฟกต์เลย ยกเว้นกวาง กวางจะเป็นการ heal แล้วก็มี buff แต่เต่าดำเมื่อกี้เป็นการสร้าง damage นะ เต่าดำเป็นการสร้าง damage แล้วก็น่าจะเป็น buff ให้ทีม อันนี้จะจบ turn ไหนเอ่ย กวาง heal มา ผมจำเอฟเฟกต์สัตว์เลี้ยงแดงไม่ค่อยได้ จำได้ว่ามันจะมีแบบพวกทำดา เอ่อ เพิ่ม damage เพิ่มคีอะไรประมาณนั้น ตีมาสามแสนกว่า โอ้ สี่ล้านกว่า ไม่ได้ดูด้วยสิว่ามันจบ turn ที่เท่าไหร่ น่าจะนานอยู่นะ อ่ะ มังกรมา พ่นไฟเข้าไป พ่นไฟคืนไปอีก โอเค ปาดมาสิบสี่ล้าน ตีมาอีกทีนึง ตีไปอีก ตีเข้าไปอีก น่าจะไม่เกิน น่าจะไม่ถึง turn สิบห้าหรือเปล่า หรืออาจจะถึงเนี่ย ถ้าถึงนี่โคตรนานเลย โอเค ตีมา ฮิวมา ฮิวมา มา Vermilion Bird แล้วก็ Vermilion Bird คืน อันนี้คือรูปแบบการจัด skill ใช่ไหม เป็นมังกร เป็นนก เป็นกิเลน ผมว่ารูปแบบการจัด skill สัตว์เลี้ยง ผมว่าผมชอบคุณของคุณ Forky มากกว่า มีตัว heal ตัวหนึ่ง แต่ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะใช้เป็นทางด้านของมังกรกับนกไฟ เป็นสองตัวแรกเนาะ มังกรตัวแรก แล้วก็นกไฟตัวที่สองเหมือนกัน ผมจำเอฟเฟกต์แบ็คโทโทไม่ได้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง คู่นี้ <laughs> แมตช์นี้แม่งตีกันนานจัดเลย ด้วยความที่ว่ามันมี เอ่อ ทันจูโร่เนาะ เป็นตัว heal มันเลยแบบตีกันนานหน่อยนะ แต่ทำไมเกียวเมของคุณไนท์ไนท์มันตายค่อนข้างไวนะ ปกติเกียวเมมันถึกมากเลยนะ หรืออาจจะเพราะว่าเขาใส่เป็นสาย damage หรือเปล่า มันเลยตายค่อนข้างไวหน่อย ถ้าใส่เป็นถ้าใส่เป็นสายแท้งน่าจะตายยากกว่านี้ มากิเลนตีไป ปาเข้าให้แล้วก็แบ็คโทโท นี่ทำ damage เหมือนกัน ปาเข้าไปสี่ล้านแปดผมว่าแม่งเกินสิบห้า turn นั่นไม่ใช่เกินสิบห้า turn น่าจะถึงสิบห้า turn อยู่นะ โล่มันแบบหนาหนาแบบหนาเกิน อ่ะตีเข้าไปอีก ตีเข้ามาอีก แล้วก็ ฮิวเข้าไปอีก กวางมา ฮิวเลือดกิเลน ปาเข้าให้ น่าจะสิบห้า turn นะผมว่า ไอเราก็ลืมดูตั้งแต่ตอนแรกซะด้วยสิ สิบห้า turn แล้วก็ชนะแบบว่าตัวละครเยอะกว่าน่าจะประมาณนั้น อ่าตีตีตี มังกรมาเข้าให้แล้วก็มังกรสวนเข้ามาตีเข้าไปสองล้าน ตีเข้าไปอีกสองล้าน ฮาไนงูมันตีเบาลงเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเกียวมีเนาะเพราะว่าถ้ามีเกียวมีเนี่ยแล้วก็เกียวมีมันจะตีโดนสองแถวใช่ไหมถ้าเกียวมีมันตีโดนตัวละครที่ damage เยอะที่สุดเนี่ย อ่าฮาไนงูมันจะได้ stack เพิ่มเร็วขึ้นแต่ว่าอันนี้คือไม่มีมันเลยได้แบบ stack น้อยลงนะได้ช้าลง damage ก็เลยน่าจะหายจากส่วนนี้ด้วยแหละ เลยทำให้มันแบบตีกันค่อนข้างนานมากนะ สองล้าน โอเคจบสิบห้า turn เดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันนะอันนี้ น่าจะเสมอแหละ โอเคอ่ะสิบห้า turn เหมือนกันเกียวมีโดนไปหกสิบเอ็ดล้านก็ตายแล้วอากาศะตาม damage ไปหนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านอีกฝั่งหนึ่งคานาเอ่อคานาโอะทำ damage ไปหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านเนี่ยของคุณไนท์ไนท์ตีแรงกว่านะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเกียวมีตายเนาะก็เลยฝั่งขวาเนี่ยคุณฟอร์กี้เป็นฝ่ายชนะไปนะเพราะตัวละครเยอะกว่าอ่ะมาถัดไปเป็นทางด้านของเอ่อคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายเนี่ยทีมสุดท้ายมันตีกันแค่ประมาณสาม turn ถ้าจำไม่ผิดนะเออเนี่ยประมาณสาม turn มาเรามาดูกัน อันนี้คุณไนท์ไนท์เป็นคนชนะนะฝั่งฝั่งขวาชนะอันนี้ตัวละครถือว่าใกล้เคียงกันก็คือเป็นตัวละคร damage แทบจะหมดเลย ฝั่งของคุณฟอร์กี้เนี่ยตัว damage สามตัวแท้งหนึ่ง sup หนึ่งคุณไนท์ไนท์เนี่ย damage สี่ตัวแล้วก็เป็นทางด้านของ support เนสโกะหนึ่งตัวละครประมาณนี้มา อ่าแมตช์นี้ แมตช์นี้ตัวละครเด่นคือมิสซิรี่ของคุณไนท์ไนท์บอกก่อนเลยว่าแรงแบบโคตรๆใครอยากทำใครเล่นมิสซิรี่อยากทำตามเนี่ยมาก๊อปของก๊อปทุกอย่างของเขาไปได้เลยนะ สุดมาก มามิสซิรี่คุณไนท์ไนท์ตีมาก่อนตีปกติยี่สิบเจ็ดล้าน โอเคคุณฟอร์กี้ตีมาคืนเจ็ดล้านแปดประมาณเกือบแปดล้านตีมา มิสซิรี่แบบสุดเกินตีทีเดียวตีแบบ turn เดียวเกรดเต็มแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เลยอ่ะของคุณฟอร์กี้ยังแบบเกรดยังไม่เต็มเออเพิ่งเกรดเต็มยังไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ด้วยซ้ำ มา ตีตีนไปก่อน เอ่อ อันนี้ของคุณฟอร์กี้ ulti คานาโอะเอ้ย คานาเอะ คานาเอะ โอเค มา heal ด้วย เป็น damage เชิง sup ปะเนี่ย heal มี heal ด้วย heal ตั้งห้าล้าน อ่า ตีมาคืน อ้าว ทำไมฝั่งนี้มันไม่มี heal อ่ะ อ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> มี heal ไม่มี heal ช่างมัน แต่ว่าทีมนี้คุณ เอ่อ คุณฟอร์กี้ speed เร็วกว่าทั้ง เอ้ย คุณไนท์ไนท์ speed เร็วกว่าทั้งทีมเลย โอเค คานาโอะตีไป สิบเจ็ดล้าน เลสโกฝั่งคุณฟอร์กี้รัด turn มา heal ก่อน มาซานิมิ คุณไนท์ไนท์ ulti ไป รูปแบบที่หนึ่ง จำจำท่าไม่ได้ว่ารูปแบบที่เท่าไหร่นะ แต่เมื่อกี้รูปแบบที่หนึ่งอ่ะ อันนี้ก็รูปแบบที่หนึ่ง อันนี้ติด combo ไม่ได้ติดเป็นแบบ skill รูปแบบที่สอง อันนี้ไล่ตีปกติ มา อันนี้คือจุดเด่นมิสริ ulti ไป สามสิบแปดล้าน ตายสองตัว เบิ้ล ulti อีกรอบนึง สามสิบสองล้าน ตายอีกสองตัว เท่ากับว่ามิสริ ulti turn เดียวเก็บไปสี่ตัวละคร สี่ตัวละคร damage กับแท้งแบบตึงๆ ulti turn เดียว เจ็ดสิบกว่าล้าน ตึงแบบตึงมาก อ่ะ โอเค แล้วก็ตายไปเลย นี่ ประมาณนี้บอกเลยว่าสุดมาก อ่ะ คุณไนท์มิสซิรี่ ulti ไปอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ล้าน อย่างที่บอกไปว่า turn ที่สองเนี่ย ulti สองครั้งรวมกันเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้าน แล้วก็คานาโอะสามสิบแปด ล้าน คานาเอะสามสิบ ล้านนะ แล้วก็ซานิมิ ห้าสิบเจ็ด ล้านประมาณนี้ ส่วนคุณฟอร์กี้ อันนี้เขาน่าจะเป็น เอาจริงตัวละครของเขาเนี่ยมันก็สุดนะของคุณฟอร์กี้เนี่ยทีมสามเนี่ยสุดเหมือนกัน แต่ว่าเพียงแต่ว่ามิสซิรี่ของคุณไนท์ไนท์เนี่ยมันสุดกว่านะ เนี่ย เจ็ดล้านสอง เออ อาวุธคือสุด อาวุธ เอ็กซ์ สามสิบ อาวุธเฉพาะ เอยอาวุธ hollow ใส่เป็นทางด้านของอันนี้ เป็นดาบแบ็กไนท์อ่ะ แล้วก็โอมามุริใส่เป็นเสือมุรุอันเพิ่มอัตราคีนะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ เคนโดอันแรกใส่เป็นทางด้านของ extra damage ที่สองเป็น combo rune อันนี้เป็นทางด้านของโดน damage fully combo เบาลง แล้วก็เป็นคี damage นะ แล้วอีกอันหนึ่งเอาเป็นเพิ่มคีกับทางด้านของการ เอ่อ เมื่อตี เมื่อ เมื่อทำ damage เกิน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือด มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun คู่ต่อสู้ อ่ะ ประมาณนี้ อืม โอเคสำหรับทางด้านของซีซั่น เอ่อ Zenith Duel ซีซั่นที่สองรอบนี้ก็นั่นแหละคุณฟอร์กี้เป็นฝ่ายชนะแล้วกันนะ ก็ถือว่าเสมอกันกับคุณไนท์ไนท์คนละหนึ่งซีซั่นแล้วกันนะ เดี๋ยวซีซั่นหน้ามาดูกันอีกทีนึงนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับทางด้านของการดวลของศึกสุลต่านของเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยเองนะ <laughs> อ่าโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม